โอเคเพื่อนครับก็ขอสลาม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 เอ้ยสลามเอ้ยมาสลามกันแล้วขอสลามโมไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริสวิตเซอร์แลนด์วงเล็บ Rich and George นะครับก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คอนเทนต์ต่างๆทาง Channel YouTube ของเฮียกันด้วยนะครับ ใน YouTube นะครับช่องช่องปลอมเฮียเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆครับดูกันให้ดีนิดนึง ดูกันให้ดีนิดนึงนะครับ วิธีการดูก็คือให้เพื่อนๆดูจากยอด Subscribe นะครับตอนนี้เฮียก็พยายามแจ้งให้ให้ทราบนะครับว่ายอด Subscribe ของเฮียเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย บวกลบ นะครับ ห้าพันหกร้อย ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับบวกลบเนาะ ก็ ดูที่ยอด Subscribe นะครับแล้วก็ดูที่ ยอดวิวเนาะ เพราะทุกอย่างมันเหมือนกันเลย <laughs> ชื่อช่องชื่ออะไรแม่งคลิปดูดไปหมดนะครับ เฮียก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม YouTube ถึงปล่อยผ่านนะ เบื่อมากนะครับ โอเคเราอยู่หน้าเกมแปะนะครับ กับวันจันทร์แบบนี้วันนี้ลงวันนี้เล่นช้าแล้วนะครับวันนี้เล่นช้าแล้วคลิปนี้ลง เอ่อคลิปนี้เล่นประมาณ เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วนะน่าจะลงให้เพื่อนๆได้ดูเกือบเกือบบ่ายสองแหละนะครับ พี จี เราก็ไม่ค่อยได้มาแตะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เบาๆกับ พี จี นะ แปะเฮอ แปะเออแปะเออแปะเออแปะละหาแปะละหาเออมาไม่แปะ มาตะอย่าลีลา เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ลาแปะลาแปะลาแปะ อย่าแบบลาแปะ อ่ะมาดูกันเพื่อนๆครับดอกแรก แปะ โอเค สิบสองว่าไง พิเศษโลโซสิบสี่ครั้งพิเศษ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 สิบสี่โลโซเสกโลโซเออสิบสี่ครั้ง สิบหกอีกครั้ง โอ้ดูแล้วน่าจะได้คูณยี่สิบ ไปเพื่อน โอ้โหสบาย อีกทีๆเพื่อนอย่าทำจอดอย่าทำจอดอย่าจอดอย่าเออ ขอบนสักหนึ่งครั้งแล้วเราไปเลย ไปเลย <laughs> มันก็เป็นซะแบบนี้ กูถามลิเบ้กูหัวร้อนได้ปลือดิ เจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้กูหัวร้อนได้ปลือ นอกกูขอกิ๊กเดียวนี่กูบอกกูขอทีเดียวนี่แล้วกูจะไปแล้ว ไอ้ยา เซ็งเป็ดเจ้าของเดียวกับโทนับแล้วหล่ะกู น่าเบื่อนะเพื่อนครับแบบเราตั้งใจว่าเราขออีกทีเดียวจริงๆอ่ะขอแบบ ทีเดียวแล้วกูจะไปแล้วอะไรเงี้ย โอ้โห อุตส่าห์ได้คูณยี่สิบ ทีนี้ละมึง ดีไม่ดีแม่งตกรัวๆเนี่ย เฮ้ย ผางไอ้ ตัวตัวก่อนขอตัวตัวแทนคำขอโทษก่อนเพื่อนอึบอีดอูด เพื่อนลูกสิบหนึ่งลงมาก่อนก็ได้ล้างกระดานไปก่อนฮึบ อึบอีดอูดไอซ์ ยังไม่กูร้องออกออกหมูแล้วมึงยังไม่มาเลย ต้องให้กูร้องออกวัวเออ เออ ปลาขึ้นบ้ากู เอามา ขอสักคูณสิบสี่พอได้ไหม โอเค นิ่งไว้ อึ๊บ โอเคเพื่อน สิบสี่ครั้งอีกครั้งอีกครั้ง เออ จอดขอบนทีทีเดียวนี้จอดขอทีเดียวอย่าทำจอดอย่าทำจอดอย่าจอดเออ เฮ้ย จอดโลภจอดจอดโลภ จอดโลภได้ผลว่ะ <laughs> ไปเพื่อนครับอย่าบ้าโยไอ้เหี้ย เดี๋ยวได้ร้องออกงัวจริงนะครับ มา ผวางเฮ้ย ลูกเจผวาง ยังไง หนัก ยังไงมีอะไรต่อเนื่องซองแดงร้ายๆลูกสิบหนึ่งมีไหม ซองแดงไม่ได้ ลูกเจเปลี่ยนเป็น ลูกกิวสามขอลูกกิวกิวสามกิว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 เมมึงกิวขอเปลี่ยนเป็นกิวกิวกิวเมมึง กิวอย่านอกิวไม่มาอึบอิสอุสไอซ์ไออา โอ้โหถ้าได้ลูกกิวกิวแถวสามเปลี่ยนเป็นวายสองแถว รู้เรื่องนะที่จริงนะ นะโดย ไอ้เอ้ยเพื่อนครับโทษทีที่อัดมันเด้งออกอีกแล้ว โอ้โหอะไรวะนี่ดีไม่รู้เด้งออกไปนานแล้วยังเพื่อนครับ เพิ่งหันไปเห็นวะ เด้งเลย เซ็งเลยวะ แป๊บหนึ่งนะขอดูที่มันอัดไว้เมื่อกี้นะครับว่าได้ โอ้กิวกิวแถวสามเจ็ดอิสกิวครบโอเคโอเคก็น่าจะต่อเนื่องกันอยู่นะ นะครับอ่ะมาต่อ โอเคดอกนี้รอดด้วยมั้งครับ เฮ้ย ไม่รู้มันเป็นอะไรแล้วนะคอมพิวเตอร์เฮียเนี่ยมีปัญหาแล้ว อาจจะเป็นอาจจะเป็นที่ตัวโปรแกรม โอ บี เอส ที่ตัวอัด อัดคลิปนะครับน่าจะมีปัญหานะ ปัญหาเยอะนะมึงอะ ไอเวน เออเอาไปก่อนหนึ่งดอก เอาไปก่อนหนึ่งดอก พร้อม แต่ดอกเมื่อกี้มาวะดอกนี้เราต้องถอยนิดนึง อย่าไปถอยดีกว่ายองแยงไป ห้าตัว อันตราย อึ๊บ ดีดีเอาดีๆเพื่อน สิบสอง กูว่าแล้วแม่งเอ้ย อย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดนะครับออกลูกนี้แน่นอน ไอ้ยา อืม ถูกตามกันใหม่อีก ไอ้ยา นิ่งกริบ กะว่าขึ้นมาลุ้น ฟรีเกมเบ็ดสี่ร้อย สองตัวไป นั่นไงลุย ดีดีเด้อ โอเค สิบสอง โอเค สิบสี่ครั้งพี่เสกพี่เสกพี่เสกโลโซ สิบสี่ครั้ง สิบหกปีแห่งความหวัง โอเค สิบแปดฝนสิบแปดหนาว โอเค ยี่สิบยังแจ๋วไอสัตว์ไอ้นุสามสิบโอเค บนหนึ่งครั้งเลิก โอเคได้เพื่อนครับมารอบนี้สิบหมุนคูณยี่สิบ เราไม่จำเป็นต้องเอาคูณตันเลยเพื่อนนะหมุนตันไม่จำเป็นเลยนะสุดท้ายแล้วพอเราได้หมุนตันยี่สิบหมุนแม่งก็ว่าวเยอะ แค่นี้แหละมาลุ้นกัน ลูกเจร้ายร้าย เฮ้ยเฮ้ยดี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  ดีดีลูกสิบ เฮ้ย เฮ้ย ก็เป็นซะอย่างนี้ <laughs> สุดท้ายเปลี่ยน ลูกเจลูกสิบเปลี่ยนเป็น โอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้ เซ็งเลยกู เซ็งเป็ดเจ้าของเดียวกับโทนาฟเลยไหม บาพี่ แป๊บหนึ่งครับเพื่อนครับ โอนตังให้เด็กก่อน นี่มีโอนตังให้เด็กด้วย <laughs> เอาตัวเองยังไม่รอด ยังมีหน้ามาบอกโอนตังให้เด็ก ลุยต่อไม่รอนะ คูณยี่สิบไม่ไม่ตอบโจทย์เห็นไหม เพราะฉะนั้นขอสิบสี่พอ อ่าอ่า อ่าเออ เอออ่าเออเอออ่า ได้แล้ว บนล่ะ เอ๊ะ อีกทีนึง โอเค สิบสี่เท่ากันไปเลยสิบสี่บนพี่เสกโลโซบนพี่เสกโลโซล่างพี่เสกโลโลล่างบ้างบนอัลละมา เฮ้ยยาแม่งเอ้ย อาโดย พี่เสกบนพี่เสกล่างนี่เพื่อน เอาแล้วล่ะกู เข้าสู่โซนตกชั้นแล้วล่ะ นอนเฉย หรือว่าเราลองวัดดวงขึ้นเบ็ดสี่ร้อยไหม กับทุน หมื่นหกคิดว่ามันจะมีโอกาสเข้าไหมครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเข้าเบ็ดสี่ร้อยได้ก็ก็ได้ลุ้นแบบ มันได้ลุ้นดอกโหดเลยนะ แต่ก็ยากอ่ะ อืม ไม่เอา จัดสปินนี่แหละมา ชัวร์ๆเพื่อน เฮ้ย อึ๊บ เออ เออ ฮาด้วย ฮาด้วยมา แม่งเอ้ย เซ็งว่ะ โอ้ยจบเพื่อนครับ แม่งเอ้ย ไปไม่สุดฝั่งฝัน โอเครู้เรื่องครับเพื่อนครับ ก็ยังเหมือนเดิม ตึงเปรี้ยเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นค่ายอื่นกันนะครับต่อกันที่บ้าน X เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe เอ่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ของเฮียกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ไปแล้วครับเพื่อนๆครับบายจุ๊บ